แต่ดูเหมือนว่าคนที่ร่วมเจรจากับคุณอภิสิทธิ์นะครับก็คือทางปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณกิติพงศ์กิติยารักษ์หลังจากที่ได้หารือกันก็บอกว่ามีแนวทาง3แนวทางจริงในการปฏิรูปประเทศแต่ว่าการเลือกตั้งคุณผู้ชมการเลือกตั้งคุณกิติพงศ์ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ทางออกของความขัดแย้งเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณกิติพงศ์พูดถึงเรื่องนี้ครับ
การเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียวนั้นเนี่ย อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ในขณะนี้นะครับเพราะว่ามีความขัดแย้งกันในหลายประเด็นแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความที่ไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยนะครับในขณะเดียวกัน การปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการพูดคุยกันระหว่างคู่ขัดแย้งให้ชัดเจนถึงทิศทางการปฏิรูปแล้วก็กระบวนการปฏิรูปที่ชัดเจนตามหลักการประชาธิปไตยนะครับก็อาจจะนำไปสู่ การไม่ใช่หนทางในการแก้ปัญหานะครับ
นี่นะครับคำพูดที่ทางปลัดยุติธรรมพูดก็คือมองว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับกระบวนการที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยนะครับและการสร้างหลักประกันว่าจะปฏิรูปอย่างไรส่วนเรื่องวันเลือกตั้งค่อยมาพูดกันทีหลังก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งเรื่องที่ทั้งสองฝั่งก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและทางปลัดยุติธรรมนั้นอาจจะเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเจรจากรณีก็เริ่มต้นมาแล้วแล้วก็เห็นว่าเป็นการเริ่มที่ดีด้วยการวางกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งทางกปปส.เองก็เคยผลักดันการปฏิรูปขณะนี้การปฏิรูปก็ต้องการหลายๆฝ่ายที่จะเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วที่จะต้องมีการหันหน้าก็คุยกันหันหน้าเข้าเจรจากันเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับนี่ก็เป็นคำพูดที่คุณกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดยุติธรรมเนี่ยได้พูดไว้หลังจากที่หารือกับทางคุณอภิสิทธิ์เมื่อวานนี้ครับ